คุณได้ตะโกนใส่ค้างคาว มันตกใจจนหัวใจวายตาย
เอาละหลานเอ้ย ฟังปู่ดีๆนะ ปู่คงอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นานแล้ว หลานช่วยทำตามคำขอของปู่สักอย่างหนึ่งได้ไหม จงไปหาชานมไข่มุกในตำนานมาให้ปู่ซะ กำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมล่ะ ว่าจะหามันได้จากไหน ชานมไข่มุกในตำนานต้องทำจากของทั้งสองสิ่ง ไข่มุกในตำนานและชานมในตำนาน
เอา เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่ตัวอะไรเดี๋ยวนะ มึงจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงสู้กับใครเนี่ย หุ่นไล่กา เอา เอาใหม่ เออ
What the fuck was that?
มึงมึงสู้กับหุ่นไล่กาเนี่ยนะมึงอะไรของมึงเนี่ย กูได้รับชานมไข่มุก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว หุ่นไล่กามันโจมตีได้ด้วยเหรอวะ กูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่เอาชนะหุ่นไล่กาตัวนี้ได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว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  โอ้โห เออใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอะ โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อหลบได้ <laughs> เหมือนกูหลบผีปอบเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มาเลยมาเลย อันนี้อะไร โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเอา โอ้ยอะไรเนี่ย มึงต้องเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งกู ไปเดี๋ยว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 ไป โอ้อะไรวะเนี่ย เออ กว่าจะได้ อ๋อนี่ไง เรียบร้อยประตูเปิดแล้ว แล้วกูมาอยู่ไหนเนี่ย แล้วแล้วตัวอะไรอยู่ตรงนั้นนะโอ้โห สัมภเวสี <laughs> ข้าตายอยู่ในถ้ำนี้มานานแล้วเพราะโดนหินทับโอ้ไอศพเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้โห ช่วยนำชานมไข่มุกมาให้ข้าได้ไหม พี่เพิ่งรู้ว่าสัมภเวสีแม่งแดกชานมไข่มุกได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เออโอ้ อะไรวะเนี่ย ฉันต้องการชานมไข่มุกอีกห้าแก้วโอ้โหเรื่องมากเกินไปแล้วนะ นี่ก็เอา แดกระวังอ้วนแล้วกัน เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นดิเออ อุ้ย เวทโอ้ เออ <laughs> ยินดีด้วยคุณได้ตายครบยี่สิบรอบแล้วคุณได้ปลดล็อกฉายา
ฮอตฮิต
โอเคได้แล้วโอ้อยู่แล้วโอ้อยู่แล้วโอ้อยู่แล้วไปปล่อยกูเออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาเอา เอา อ้าว ได้เอา โอ้โหเวดูโอ้ โอ้โหมีพลังอะไรเนี่ย ตรวจสอบร้องเพลงตะโกนใส่ ร้องเพลงใส่แม่งคุณกำลังนึกถึงเนื้อเพลงที่คุณร้องได้จันเอ๋ยจันเจ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยตะโกนใส่ อือ คุณได้ตะโกนใส่ค้างคาวมันตกใจจนหัวใจวายตาย อ้าว <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยกูสู้ตั้งนานเพื่ออะไรวะเนี่ย ทำไมมันโดดเด่นอย่างนั้นวะมันมันโดดเด่นเกินไปมั่นใจเลยว่ากูต้องเอากล่องนี้อย่างแน่นอนโอเคเรียบร้อย กูไม่อยู่ละ <laughs> ข้าต้องการชานมไข่มุกอีก เว้ยมึงเลือกมากชิบหายเลยโอเคได้ชานมไข่มุกแล้ว แล้วแล้วกูไปอยู่โรงพยาบาลได้ไงวะเนี่ยออกออกแบบเอ้ยผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้าหากคุณขยับคุณจะเจ็บตัว โอ๊ย <laughs> เฮียอะไรเนี่ย